I'm Daryl, uh, co-founder with Jackson for Rice, and I run the company with him as well.
อ่าเอาสิยังไงล่ะ ในที่สุดนะคะ ความจริงก็ถูกเปิดเผยแล้วนะว่าจริงๆแล้วผมเป็นประธานบริษัทนะ ก็ในวันนี้นะคะพ่อก็ บินเงียบนะคะมาโผล่ที่ไทยนะ ก็คือวันที่ ยี่สิบหก นะคะยังร่วมงานของเว่ยปอ Music Award อยู่เลย เสร็จแล้วเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ก็มาโผล่ที่ประเทศไทยนะ จริงๆจะว่าเงียบก็ไม่ได้ไง เพราะว่าตั้งแต่วันกดบัตรคอนของน้องแบมนะคะ ก็มีข่าวว่าพ่อจะมาตอนช่วงใกล้ๆสิ้นเดือนนะ บินเงียบยังไงให้รู้ทั้งโซเชียลนะคะ ก็เหมือนจะได้รับการ confirm ไม่ใช่สิเขาเรียกว่า spoil นะคะ จาก วี ที วี นะว่าจะมีคนมา แล้วคนนั้นประเทศไทยก็เดาว่าเป็น Jackson Wang ไงทุกคน แล้วก็หลังจากงานเว่ยป๋อนะคะ ก็ได้รับการ confirm จาก แฟนคลับนะคะ ที่ได้เจอ Jackson Wang ที่สนามบินนะ รอบนี้นะคะพ่อก็บินมาด้วย private jet นะ เออ กรุงเทพก็แค่ปากซอยนะคะ ทุกคนก็บิน private jet มาเลยนะ โดยงานนี้นะคะเป็นงานของ วี ที วี นะคะจัดขึ้นนะ วี ที วี คืออะไร วี ที วี ก็คือเว็บไซต์ดูหนังเหมือนเหมือนกับ Netflix นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเป็นของประเทศจีนนะคะดำเนินการโดยบริษัท Tencent ค่ะ โดยในรอบนี้นะคะก็มีนางเอกดังนะคะมาร่วมงานด้วยก็คือยายน้องเจ้าลูซือนั่นเองนะ ก็ทำเอายูเนียนมอลเนี่ยแทบแตกเลยนะคะทุกคน เรากลับมาในส่วนของ Jackson Wang กันดีกว่าค่ะทุกคน โดยในรอบนี้นะคะ Jackson Wang เนี่ยก็เดินทางมาเพื่อโปรโมทรายการช่วงโดยเฉพาะเลยนะคะ ช่วงคืออะไรรายการช่วงก็คือรายการเฟ้นหาไอดอลหน้าใหม่นะ โดยการทำเหมือนเป็น Produce Camp มาทุกคน ถ้าใครนึกไม่ออกนะคะ ยังจำการแข่งขัน Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง ได้ไหม นั่นแหละค่ะลิขสิทธิ์เดียวกันแต่ว่าจีนเนี่ยซื้อมาเพื่อทำเป็นแบบของจีนนะ อย่างที่เราเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวทีที่น้องซันนี่ไป อ่าเนเน่ก็คือล้วนผ่านเวทีนี้มาแล้วทั้งนั้นนะ แต่ในรอบนี้นะคะพิเศษกว่านั้นนะคะ ก็คือเด็กไทยไม่ต้องไปถึงจีนแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าในรอบนี้นะคะเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะว่ารายการช่วงจะถูกจัดขึ้นที่ประเทศไทยนะ ก็จะมีชื่อรายการว่าช่วง Asia Thailand นะคะ โดยรายการช่วงนะคะบินมาโปรโมทถึงประเทศไทยนะคะ พร้อมแนะนำ mentor คนพิเศษนะคะรับรองว่าพิเศษสำหรับประเทศไทย นั่นก็คือ Jackson Wang ของพวกเรานั่นเองค่ะ ก็ถือว่าพิเศษมากๆเลยนะคะ ปีหน้านะคะทุกคนประเทศไทยจะมี Jackson Wang บ่อยๆแล้วนะ แถมตอนให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ Jackson Wang ก็บอกว่าคิดถึงประเทศไทยนะ คิดถึงมากๆนะคะ แล้วก็ปีหน้านะเขาจะได้มาประเทศไทยบ่อยๆ แล้วเขาก็จะถือโอกาสนี้พักผ่อนไปด้วย เพราะเขารู้สึกว่าการกลับมาประเทศไทยเนี่ยเหมือนกลับมาบ้านนะคะ เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาได้แบบพักผ่อนแล้วก็ refresh ตัวเองนะ นอกจากพิเศษในพิเศษแล้วนะคะ ที่ Jackson Wang เนี่ยหาโอกาสกลับมาที่ประเทศไทยนะ นั่นก็คือในรอบนี้นะคะก็คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของดาริลนั่นเองนะว่าจริงๆแล้วผมเป็นประธานบริษัทนะคะทุกคน โอเคค่ะ หยอกๆนะ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ดาริลเนี่ยเป็น co-founder co-founder ก็คือผู้ร่วมก่อตั้ง Rise Entertainment และก็มีส่วนขับเคลื่อนในรูปแบบบริษัทไปกับ Jackson Wang ด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยพูดเรื่องนี้อย่างเป็นทางการนะ แต่ว่าวันนี้เป็นโอกาสดีและพิเศษมากๆที่จะได้บอกกับทุกคนว่าจริงๆแล้วดาริลเป็นใครนะคะ ทุกคนคะจริงๆแล้วเราเข้าใจมาตลอดใช่ไหมว่าดาริลเนี่ยคือผู้จัดการส่วนตัวของ Jackson Wang แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ดาริลเนี่ยอยู่ในส่วนของ Rise Entertainment นะ ซึ่ง Rise Entertainment นะคะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะคะ ด้วยหุ้นจดทะเบียนของทางทีมหวังนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ตีเป็นจำนวนเงินก็ประมาณ ยี่สิบ ล้านนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าผู้ที่เขาเอาข้อมูลมาเนี่ยเขาแปลงเป็นเงินบาทไทยหรือว่าเป็นเงินหยวนนะ แต่ใดๆก็คือ ยี่สิบ ล้านนะคะทุกคน แล้วถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ เราจะเห็นดาริลเนี่ยอยู่ข้างแจ็คสันมาตลอดเลยนะ แต่ที่ไม่ค่อยเห็นกันก่อนหน้านี้ก็เพราะว่ามัวแต่ไปโฟกัสกันที่คนอื่นไง ไปโฟกัสกันที่คนของ Sublime ไง ก็เลยไม่ได้สังเกตนะคะว่ามีดาริลอยู่ข้างๆนะ แต่จริงๆนะคะบทบาทของดาริลเนี่ยเริ่มชัดขึ้น ก็ตอนก่อนที่จะมี Magic Man ไม่นานนะคะ แล้วก็จริงๆนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยทีมหวังเนี่ยค่ะ ได้ร่วมหุ้นกับบริษัทอื่นนะคะ เป็นของศิลปินท่านหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ Jackson Wang ก็ได้ถอนหุ้นออกมา โอ้โห หลังจากวันนั้นนะคะ แฟนคลับก็ตีกันยับเลยนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ได้ร่วมกันก่อตั้ง Rise Entertainment กับดาริลขึ้นมานะ ซึ่งถ้าใครได้ดูคลิปนะคะ ก่อนที่ขึ้นโคเชล่านะคะ Pre Party คลิปนั้นเนี่ย ก็จะเห็นเลยนะคะว่าเขาแนะนำดาริลแล้ว เราจะเห็นว่าแซ่ของดาริลก็คือแซ่หวังนะ ดาริลหวัง แล้วก็เขียนข้างล่างไว้นะคะว่าเป็น Global Manager นะ เอาละค่ะ ก็รวยนะคะ ก็ถ้าทำกับคนอื่นแล้วมันไม่ลงตัว ก็ทำมันเองซะเลยนะ ก็คือหุ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ก็แทบจะเป็นเจ้าของคนเดียวอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่า Jackson Wang ค่ะ ให้ Rise Entertainment นะคะ เข้ามาดูแลในเรื่องของการตลาดนะ การตลาด การผลิต การวางกลยุทธ์ทางดนตรีอะไรประมาณนี้นะคะ ในส่วนของทีมหวังเนี่ย ก็น่าจะดูแลในเรื่องของตัวศิลปิน การคัดเลือกศิลปิน การทำเพลง การโปรดิวซ์อะไรต่างๆนะ ก็จะแบ่งรูปแบบการบริหารกันประมาณนี้นะคะ อ่าเรากลับมาที่ Jackson Wang กันดีกว่านะทุกคน ก็ลืมพูดนะคะ วันนี้ Jackson Wang ก็มาในชุด All Black อีกแล้ว ก็เสื้อตัวนี้นะคะ เราจะเห็นว่า Jackson Wang เนี่ยใส่บ่อยแล้วนะ ก็เหมือนกับชุดคอลเลกชัน Stay for the Night ใช่ไหมคะ ที่เขาเห็น Jackson Wang ใส่มาระยะหนึ่งเหมือนกัน แต่ในคอลเลกชันนี้เห็น Jackson Wang บอกว่าจะเปิดตัวพร้อมกับช่วงที่มีรายการช่วงนะคะ ก็เก็บตังรอกันได้เลยนะ แต่ในส่วนของชุดในเซตนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นในส่วนของคอลเลกชันหน้าด้วยแน่ๆนะ ก็เห็นในส่วนของหมวกนะคะ มีคนมาบอกว่าเป็นหมวกที่สั่งทำนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะรวมอยู่ในคอลเลกชันหน้าด้วยหรือเปล่านะ ใดๆก็คือเอาความน่ารักของ Jackson Wang มาฝากกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนในส่วนของเนื้อหาที่มาในงานวันนี้เนี่ยแอบได้แปะคลิปเต็มไว้ให้ดูแล้วนะ ก็ไปดูกันได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ